สวัสดีค่ะ วันนี้เพจสุวพรออนไลน์นะคะ ก็จะมาแบ่งปันเรื่องราวดีๆนะคะ ในการดูแลเส้นผมเหมือนเคยนะคะตอนนี้นะคะก็เข้าสู่โหมดนะคะ ความเย็นความหนาวแล้วนะคะ เชื่อว่าใครก็ตามนะคะ ที่สระผมนะคะ ในช่วงนี้จะต้องใช้เครื่องทำน้ำอุ่นอย่างแน่นอนนะคะ จะต้องใช้เครื่องทำน้ำอุ่นอย่างแน่นอนนะคะ ก็ไม่สามารถห้ามกันได้นะคะ เรื่องนี้นะคะ เพราะอากาศมันเย็นเนาะแต่ต้องระวังนิดนึงนะคะ ทุกคนเพราะว่าอย่าใช้ความร้อนมากจนเกินไปในการสระผมนะคะ อย่าใช้น้ำร้อนมากจนเกินไปนะคะ ในการสระผม เพราะว่าจะทำให้นะคะหนังศีรษะเราแห้งนะคะ เพราะว่าจะทำให้หนังศีรษะเราแห้งนะคะ แล้วก็เกิดรังแค มันก็จะเป็นแบบเกล็ดขาวๆนะคะ ถ้าหากว่าเราใช้น้ำอุ่นนะคะ ในการสระผมนะคะ ก็จะทำให้หนังศีรษะเราแห้งเนาะ พอหนังศีรษะเราแห้งนะคะ จะมีเกล็ดขาวๆขึ้นมานะคะ ละไม้คล้ายรังแคนะคะ หรือบางคนอาจจะมีอาการคันยิบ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 ใช่ไหมคะบนหนังศีรษะ แล้วพอเราคันเราก็จะเกาทุกคน พอเกาหนังศีรษะเราก็ถลอก มันก็ขาดบุคลิกนะคะ ความเป็นรังแคก็จะเกิดขึ้นนะคะ ดังนั้นช่วงหน้าหนาวให้อาบด้วยอุณหภูมิปกติได้ยิ่งดีได้ยิ่งดีนะคะ แล้วก็เป่าลมร้อนนะคะ เป่าผมไม่แห้งเนี่ยด้วยอุณหภูมิไม่ร้อนจนเกินไป ถ้าหากว่าใช้ไดร์เป่าผมเขาจะมี2เลเวลใช่ไหมคะ ให้ใช้เลเวลที่อุณหภูมิ ไม่ร้อนมากนะคะ ไม่ร้อนคืออุณหภูมิเลเวลที่1ในการเป่าผมนะคะ ก็ค่อยๆเป่าไปนะคะ ต้องใจเย็นนิดนึงนะคะ ถ้าหากว่าเราใช้ความร้อนเราเร่งเวลาจนเกินไป หรือว่าเราเร่งความร้อนจนเกินไปนะคะ ความ ผมแตกปลายนะคะ การไปทำคือก็จะเปิดโอกาสให้ความร้อนเนี่ยไปทำร้ายเส้นผมเรานะคะ ในที่สุดผมเราก็จะเสียแตกปลายผมร่วงตามมานะคะ ดังนั้นหน้าหนาวนะก็ระวังนิดนึงนะคะ เราอาจจะอุ่นกายนะ แต่ผมเราเนี่ยแห้งแล้วก็แตกปลายได้นะทุกคนถ้าหากว่าใครที่มีปัญหาด้านเส้นผมนะคะ ก็สามารถทักแชทสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ หรือสนใจรับแชมพูของเราไปใช้นะคะ ก็ไปเลยนะคะ ชุดละ360 บาทนะคะ สีเขียวสูตรมะกรูดสำหรับคนที่ ผมมันแล้วก็ ผมเส้นใหญ่ หรือถ้าหากว่าใครที่ผมเส้นเล็กแล้วก็หนังศีรษะแห้งนะคะ ก็แนะนำให้ใช้สีฟ้านะคะ สูตรใบหมี่ได้เลยนะคะ1ขวด1ชุดก็จะมี2ขวดนะคะ แบบนี้เลย1ชุดก็จะมี2ขวดแบบนี้เลยนะคะ ชุดละ360 บาทนะคะ แต่ถ้าหากว่าซื้อ2ชุดนะคะ จัดโปรปีใหม่ ซื้อ2ชุดจัดโปรปีใหม่นะคะ ส่งฟรีกันไปเลยทีเดียวนะคะ หรือว่าใครอยากได้เซรั่มนะคะ ปลูกผมเราก็มีนะคะ เราก็มีเรื่อง เส้นผมเนี่ยเราถนัดอยู่แล้วนะคะ ไว้ใจเราเลยนะคะ ถ้าหากว่าใครสนใจนะคะ สามารถทักแชทแอดไลน์ได้เลยนะคะ วันนี้ฝากเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆตรงนี้ไว้นะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ